นะคะ
เพราะว่าอันนี้เป็นความรู้เลยนะครับว่าควายงามของเราเนี่ยก็เป็นควายเพศผู้นะครับที่ผ่านการทำหมันแล้วเนี่ยก็จะมีความงดงามด้วยนะครับแล้วก็โดยรอบของเราเนี่ยก็จะมีควายนะครับที่อยู่ประจำตามจุดสำหรับการวิ่งควายนะครับซึ่งจะมีการแข่งขันในอีกไม่กี่นานนี้นะครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ นอกจากที่เราจะมีการแข่งขันวิ่งควายรุ่นต่างๆแล้วนะคะ เรายังมีการประกวดสุขภาพควายค่ะ พ่อพันธุ์แม่พันธุ์ การประกวดควายสมบูรณ์พ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะรวมไปถึงการประกวดควายประเภทต่างๆ
ใช่ครับ
ตกแต่งควายประเภทความคิดสร้างสรรค์ประเภทสวยงามนะคะ
ครับ
รวมไปถึงการแข่งขันกีฬาและการละเล่นพื้นบ้านต่างๆด้วยนะคะ
สุดยอดมากนะครับในช่วงของประเพณีวิ่งควายนะครับท่านรองผู้ว่าท่านนายกเหล่ากาชาดนะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดท่านนายกเทศมนตรีและแขกผู้มีเกียรติก็จะไปให้กำลังใจนะครับสำหรับควายที่เข้าแข่งขันในการวิ่งด้วยเป็นหนึ่งเดียวในโลกห้ามพลาดนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมหนึ่งประเพณีนะคะ ที่คนทั่วโลกนี่จับตามองมากๆเลย เพราะว่ามันเป็นความ Amazing นะคะอ่าเราจะเห็นเลยความผูกพันนะคะ
ใช่ครับ
ระหว่างคนกับควายนะคะ วิถีชีวิตเกษตรกรนะคะ ถึงแม้ว่าจังหวัดชลบุรีของเรานั้นจะเจริญขึ้นไปแล้วนะคะ เราก็ไม่ลืมรากเหง้านะคะ วิถีของการเป็นเกษตรกรนั่นเองค่ะ
และช่วงนี้ขอเชิญทุกท่านนะครับได้ร่วมในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นะครับจะเป็นพิธีสู่ขวัญควายครับช่วงนี้จะเป็นการเตรียมเครื่องสักการะพานบายศรีนะครับในพิธีสู่ขวัญควายซึ่งเป็นประเพณีปฏิบัติยาวนานเลยนะครับและถือว่าเป็นหนึ่งเดียวในไทยเช่นเดียวกันนะครับสำหรับพิธีสู่ขวัญควายเพื่อนำสิ่งดีๆมาให้กับเพื่อน้ของเราที่ร่วมทำเกษตรกรรมกับเรามาก็คือควายนะครับแล้วก็รวมไปถึงเจ้าของและ
อันนี้ประกวดควายสวยงาม โอ เป็นควายสวยมาก
เราเตือนกันแล้วไม่ฟังเราเดี๋ยวเราจะเอาเชือกไปกั้น
ผู้ที่อยู่ในพื้นที่ให้ได้รับสิ่งดีๆด้วย
โอ
นะ
้
ใช่แล้วค่ะ ซึ่งถือเป็นประเพณีโบราณนะคะที่เราทำสืบต่อ
เดี๋ยวเราจะเอาเชือกไปกั้นอาณาเขต บริเวณวงตะกร้อ
สวย
กันมา
นะ
มากเลยตัวเนี้ย
ตั้งแต่รุ่นนะคะถือ
นักตะกร้อนี่เล่นไม่ได้นะเกรงใจมากนะ
ผูกนะคะระหว่างคนกับควายนะคะรวมไปถึงเป็นความเชื่อทางพุทธศาสตร์ด้วย
ชมพญาควายอยู่
โอ
ใช่แล้วครับถือว่า
้ พญาเลยนะพญาควาย
นะครับแล้วก็ในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับก็จะเป็นพิธีที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาในขณะที่อัฒจันทร์
ตัวนี้ก็สวย เออขน มันสวยคนละแบบนะ
ในส่วนของการวิ่งควายโอ้โหตอนนี้
อันนี้เขาเอิญควายดอน
แน่นแล้วนะคะแน่นแล้ว
ควายเผือก
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวหลังจากพิธีสู่ขวัญควายก็จะเข้าสู่ประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรีนะครับคุณยายครับ
ลาขายมา
ค่ะต้องบอกเลยตลอดทั้งวันของเรานะคะกิจกรรมสนุกมากๆช่วงนี้ว่าสนุกแล้วนะคะเดี๋ยวช่วงเย็นจะมีการประกวดสาวเหลือน้อยบ้าง
โลกา
คนเยอะ
ใช่แล้วครับแล้วก็ยังมีศิลปินชื่อดังที่หลายคนรอคอยด้วยนะครับ
ค่ะ
พ่อแอมนั่นเองนะครับที่แฟนๆเนี่ยดีใจมากที่วันนี้น้องมาร่วมในประเพณีวิ่งควายจังหวัดชลบุรีในช่วงเย็นนี้เจอกันได้เลยนะ
อย่างนี้ มาเส้นแค่หนึ่งเท
โอ้
ครับ
อ่าต่อจาก
ค่ะ
และในช่วงนี้นะครับพิธีการสำคัญกับพิธีสู่ขวัญควาย
นี้ไปเราจะใช้ใช้เสียงดัง
โอ้ย
ขอเชิญท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับได้ร่วมในพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นะครับโดยพิธีอันศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับได้รับเกียรติจาก
เหลือสิบนาทีปิดด้านแรกปิดท้องเขื่อน
พ่อหมอ โอแม่แพรช่อง นะครับพ่อหมอแม่หมอของเรา
เอาอันต่อไป
อันนี้
นะครับ
เอาลูกอะไร
กี่ขวบแล้วครับ
สามขวบกว่าครับ
ต่อไป
สามขวบกว่า อันนี้อยู่อำเภออะไรครับเนี่ย
ไงโอเลี้ยง
อำเภอหนองอยู่บ้านบึงครับหนอง
เออ
ขอเชิญทุกท่าน
ชาก
หนองซากอ๋อ
อีสานเจ๊กมา
หนองซากบ้านบึงนี่เอง
ช่วงนี้เราสองคนผมนพคุณ
ครับ
อ๋อสามขวบกว่าอู้ตัวใหญ่มากเลย
ครับ
อ้าว
เข้าสู่พิธีสู่ขวัญควาย
เราแข่งขัน
ขออภัยที่เคารพ
ไหลขึ้นไปเลยเข้าใหม่ที่ก่อน
แต่ตัวนี้เขา
ทีนี่เอออย่างนี้ขึ้นมาที่
เขา
อัดขึ้นมา
อันนี้เหมือนกับ
จึ้งหน่อย
เขาเรียกว่าอะไร คล้ายๆจำมะรีอ่ะ
หน่อยเว้ย
ขนมันยาว ขาสวย
เออ กูน่าโดดไปดีกว่าไม่แน่นอนนะ หัว
ดูสิครับ
ใจแม่งเต็ม
สวยมากตัวเนี้ย
สบายสบายนั่นแหละเอาตัวรอดอยู่แล้ว
อันนี้ชื่ออะไรนะฮะ
จัดขึ้นไป
เพชรมณีโอ้
ไป
โหดูสิ
ตั้งไว้โอ้ตั้งขึ้นมา อย่างนั้นอย่างนั้นศีรษะต้องอย่างนั้นอัดขึ้นไปหน่อย เออแปรหมายเลขสอง คนจุดคะแนน
ใกล้ได้เลยครับ
สายตาไม่ค่อยดีบอกให้ตัดแว่นใหม่ก็ไม่ยอมตัดไปซื้อได้เป็นตลาดนัดซื้อมาทำไม
มาเลย
ดูไม่รู้เรื่อง
หอมแก้มน้องหน่อย ไม่ทำอะไร ไม่ทำอะไร
โอ้ฉลาดมากบอกได้อีกโอ้
หอมแก้มน้องหน่อยหอมแก้มน้องหน่อย
โอ้ดูดิ บอก
แปลขึ้นไปก่อน
โอ้บอกได้พูดได้เลยฟังรู้เรื่องมากอ่ะ
เบอร์หนึ่งเนี่ยพอเนี่ย
และในช่วงนี้นะครับขออนุญาตประกาศเรื่องรถนะครับคันแรกนะครับก็คือหนึ่งทพุทธชอหญิงห้าสองแปดแปดกรุงเทพนะครับหนึ่งทพุทธชอหญิงห้าสองแปดแปดกรุงเทพเลื่อนรถด่วนเลยนะครับและอีกหนึ่ง
ศีรษะไปแล้ว ไป ยังไม่ผี ใช่
ไปตัวนั้นก่อน
คันนะครับก็คือ
ผีไม่มีใช่ไหม
หนึ่งกไก่ทหารห้าสามสี่สี่นะครับ
โอเค สีไหลขึ้นไป
นะครับเคลื่อนย้ายรถโดยด่วนเลยนะครับ
ไปไง ลงตั้งให้สวยๆหน่อยที่พรพัดรามขึ้นมาหรือโกงหลัง แน่นอน แน่นอนสวัสดีครับตะกร้อลอดห่วงครับผมกำลังมันเลยตอนนี้
โอ้
พัดรามขึ้นไปดิอย่างนั้นได้ไหมศีรษะอัดขึ้นไปตั้งแปรขึ้นมาพรไว้ยังไงล่ะแปรไปก่อนดิลูกตั้งขึ้นไว้ ว่ายังไงจ๊ะ อบตอบตหมายเลขสาม ว่างานชุกเหลือเกินครับนี้ เออ เอาตั้งขึ้นมา พัดรามขึ้นไปก่อนโอ้จับลูกไว้
อันนี้กี่ปีแล้วครับ แปดปี
เดี๋ยวนี้เบอร์สามนี่เลื่อนฐานะเป็น
เป็นเพศผู้หรือเพศเมีย ผู้
รองนายกแล้ว
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ไม่ธรรมดา
ฉลามชนโอ้มาจากอำเภออะไรครับ
ตามกันไป ก็ยังไงดุสีไหล
อำเภอบ้านบึงโอ้เหมือนกับตัวนั้นเลย
หลังพรขึ้นมาแป้งเจ๊กไปยังไงไหลโอ้ยนิดเดียวเท่านั้นเบอร์หนึ่งอัดศีรษะขึ้นไปนี่ครั้งที่สอง แน่นอนต้องให้เบอร์หนึ่งจัดการไป เบอร์หนึ่งนี่สิบคะแนนศีรษะ อัดเข้าไปแล้วนี่ก้างหัวมือ ศีรษะขึ้นไป ทางเก่าๆกลับคืนมาว่ายังไงฟ้าไว้ไหม ลูกก็ไม่ฉันจะเล่น ตั้งขึ้นมาโอตั้งขึ้นมา
โอ้โห สวยตัวนี้ก็สวย
ตั้งไปก่อนโอโดด เจ๊กศีรษะขึ้นมา
ทรงสวยมากเลยตัวเนี้ย
พรว่ายังไง ตั้งขึ้นไปก่อนโอตั้งให้ใหม่เจ๊กว่ายังไงลูกนี้แม่ไม่ถนัดด้วยมาลิฟไปหน่อยนึง
โอ้ย
ดุแกอย่าไปยุ่งเขาดิอย่าไปยุ่งเขาดิยังหัวยังไม่เต็มเลย ขอหัวก่อนดีเออโดดมาเปล่าๆขึ้นไป
อันนี้ฉลามชนแปดปีมาจากอำเภอบ้านบึง
ศีรษะเงียนขึ้นมา มาเปล่าๆอัดขึ้นไปศีรษะเงียนขึ้นมาว่าไงประดึงตั้งกันไป
เออ เพชรผู้
จอด
อันนั้นชื่อเพชรมณีมาจากหนองมาจาก
เนี่ยรองนายกจอด อบต
หนองซาก
รองนายกอบตอ้าวตั้งขึ้นไป
บ้านบึง อันนั้นสามอันนั้นสามปี
แกมีตำแหน่งทั้งหน้าที่กองเขื่อนนี่ตำแหน่งหน้าที่มีเยอะ อ่า เบอร์สองนี่ก็ ขายก๋วยจั๊บเออ ดู เบอร์หนึ่งนี่ก็ ทำฟาร์มเลี้ยงปลา เออ เออเบอร์ห้าตอนนี้ขายก๋วยจั๊บไปขายตรงๆเลยตอนนี้กำลังสอบสวนอยู่หมายเลขห้าเนี่ย บอส
คอกเบอร์หนึ่งสีแดงนะคะขอเชิญ
เออ บอสพรบอสพรเอาหน่อยบอสพร
รุ่นฟันน้ำนมนะคะรุ่นจิ๋วค่ะค่ะจูงเข้าคอกเบอร์หนึ่งได้เลยค่ะ
เออ มีตำแหน่งนะเนี่ย
ข้อที่หนึ่งนะคะรุ่นฟันน้ำนม
ปีหน้าจะเป็นผอโรงเรียนวัดนาเขื่อนแล้วหมายเลขห้า
อายุไม่เกินสองปีหรือยังไม่ถ่ายฟันนะคะเชิญนำควายของท่านเข้าคอกที่หนึ่งได้เลยค่ะขออนุญาต
เอ้ยขอเขื่อน เออ ปีนี้รอไปก่อนเดี๋ยวปีหน้าเป็นผอนะ
เข้าออกนะคะประจำในแต่ละข้อ
นะ ถามบอสพรนะเออ
รุ่นจิ๋วฟันน้ำนม
อย่าออกข่าวบ่อยนะนะบอสพรอย่าออกข่าวบอส เดี๋ยวปีหน้าจะได้เป็นผอสักทีมีข่าวบ่อยเหลือเกินเนี่ย
อา
ตั้งขึ้นไป
ด้วย
อย่างนั้น สีไหลอัดขึ้นไปโอเลี้ยงไปไงพันรามสีไหลอัดขึ้นไปโอเลี้ยงตั้งขึ้นมาก่อนพระตามขึ้นมาแก้ไขไว้ก่อนอย่างนั้นดิเออศีรษะขึ้นไป ว่ายังไง ศีรษะยาวไปหน่อยเว้ยโอ้ย้อนย้อนหวานหวานหน่อยเออ
ค่ะ
หวานหวาน
โดยคณะกรรมการของ
ตั้งไปก่อน
ที่หนึ่ง
แบบนั้นนะดี
โดยท่านปรีชาบัวทอง
อย่างนั้น ตั้งขึ้นมา
ผู้เชี่ยวชาญ
เบอร์หนึ่งไปยังไง
ปศุสัตว์
เอานี่ก็รอนายกอบตข้างเก่าๆขึ้นไปหมายเลขสาม ข้างเก่าๆหมายเลขสาม
จังหวัดราชบุรี
รองนายกอบต
ทองวิชาการสัตวบาลปฏิบัติการค่ะ
มีผลงานดีเดี๋ยวปีหน้าเรียกใหม่นะ
ข้อที่หนึ่ง
ให้เป็นนายก
ให้คะแนนตาม
จากรองแต่ปีที่แล้วเป็นที่ปรึกษาปีนี้เป็นรอง ไม่ธรรมดาศีรษะเต็มหมายเลขเจ็ด ศีรษะเต็มสบายใจแล้วไม่เจ็บหัวแล้ว หมายเลขหนึ่งโทษทีโทษที ผมก็เชียร์ไปหลุดเหลือเกินหมายเลขเจ็ดเนี่ย
<laughs> สีแดงอะ
ข้อที่สองนะคะข้อที่สองจะเป็น
แหม หมายเลขเจ็ด
รุ่นฟันน้ำนมนะคะควายดำรุ่นฟัน
แหมเต็มแล้วสองเงี้ยงแล้วเว้ยได้สองเงี้ยงแล้วเว้ย เด็กเงี้ยงแล้วจะได้เป็นจ่าเว้ย
เป็นเจ้าของควายจูงเข้า
เอา
อันนี้ก็ตัว
อ้าวนายกตีข้างเก่าตั้งขึ้นมา
ตัวผู้เหมือนกัน ตัวตัวนี้เป็นตัวผู้
กระชันหนุ่มเก้าโอ้โดดแม่
นึกว่ามาที่เดียวกัน
เอาไหม
ด้วยนะคะ
โอ้โดดที่จะทอน
เอาไปดู
งามใจเลยเว้ย
หนึ่งตัวต่อหนึ่งตัวท่านถือของเข้ามา
ตั้งไปเล็กตั้งไปพร
แสดงเอกสารการสมัครให้กับเจ้าหน้าที่
เอา เอา
จากห้องที่ตรวจสอบนะคะห้องตรวจสอบ
ตั้งมารองผอไว้ไงพระราม โอ้โห รองผอโรงเรียนวัดนาเขื่อน
ของปัญหาลงทะเบียนด้วยตนเองค่ะ
ไอ้ของเขื่อน เรียกนาเขื่อนอยู่เลยเว้ย
ในส่วนของคณะกรรมการประจำคอกที่สองนะคะนำโดยท่านสอนชัยคงสุขผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาความรู้จังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านสรายุทธธานีวัฒน์หัวหน้ากลุ่มส่งเสริมและพัฒนาการปศุสัตว์สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดชลบุรีและท่าน
ตั้งขึ้นมา พระรามขึ้นมา
สุเทพเหล่าทองนะคะ
อ้าวยี่สิบคะแนนหมายเลขห้า
และบำรุงพันธุ์สัตว์มหาวิทยาลัยระยอง
อีกหนึ่งเม็ด สวยๆเจ๊กเอาละข่าวนี่แน่นอนไปโอ้นิดเดียวสวยนะไปสวยนะเหลืออีกเม็ดหนึ่งนะ
แม่พันธุ์นอกข้อที่สองแล้วนะครับแม่พันธุ์นอกข้อที่สอง
อีกเม็ดหนึ่งพระราม
ตอนนี้เรา เริ่มประกวดในรุ่น
ฟันน้ำนม
ฟันน้ำนมในแม่พันธุ์
อ่า
แจ้งทีมคลองเขื่อน เวลาของท่านเหลือสองนาที เอาพระรามเต็มแหมไม่บอกว่ายังไม่เต็มถามว่าเต็มไม่ยังบอกยัง งงเหลือเกิน เออพระรามเต็มพระรามเต็ม จะแถมให้อีกสักเม็ดนึงนะพอนะ อ่าไม่น่าบอกว่าเต็มเลยเดี๋ยวแถมให้อีกสักเม็ดหนึ่ง ลูกอาชีพ เอาเก็บไปค้างให้ดี ลูกตีไหลไป ตับไปนิดเดียวไม่เป็นไร ตั้งแปะขึ้นมา อย่างนั้น เออ สีไหลขึ้นไป ตั้งขึ้นมา
รุ่นเล็กนะคะอายุไม่เกินสี่ปี หรือว่ามีฟันแท้ไม่เกินสี่ซี่
พระรามเต็มไปแล้วแก้กลับไปก่อน สีไหล จอดตีไหลขึ้นมา
ประจำ
ว่าไงดุกตีไหลขึ้นไปมั่ง
โดยท่านมงคลโพสีปศุสัตว์
เป็นฟ้าไว้
จังหวัดชลบุรีท่านธานิน
คลองเขื่อนหนึ่งนาทีไล่รอบ
อำเภอเมืองจังหวัด
เวลานี้เวลาของท่านไล่รอบแล้ว
ขุนสร้อยนะคะ
คลองเขื่อน
ศูนย์วิจัยและบำรุงพันธุ์สัตว์จังหวัดชัยภูมิ
เจ๊กเว้ยศีรษะยังไม่เต็มเลยเว้ย <laughs> ดื้อชิบหายเลยเว้ยนี่เว้ย เออ ไม่เป็นไรหรอก
คอกสามจะ เป็นควายตอน อ่าควายตอนนะจ๊ะ
มันไม่ร้อนแต่ปีนี้ได้อบได้เหงื่อ
อ่าควายตอนรุ่นเล็ก
เออ ได้เหงื่ออบหน่อยดี
เล่นเลยตอนแล้ว
แม่พัดลมเมื่อเช้าได้ขอไปสองตัว ดันหนีคืนได้อีกเอางามไส้เลย แล้วก็บอกเนี่ยเราร้อนนะบอกเดี๋ยวต้องเอาไปให้ที่ละลาย
อ่า
เต็นท์ใหญ่
นะคะ อ๋อถ้าตอนแล้วจะตัวใหญ่ใช่ไหมคะ อ่า
เหลือนิดหน่อยเวลา เอาให้ได้สักเม็ดได้ไหม เบอร์หนึ่งตั้งกันมา เอาจอดว่ายังไงไหลโอ้ย โอ้ พัดลามขึ้นมา โอเลี้ยงติดข้างกลางไปพัดลามแก้กลับขึ้นมา โอเลี้ยงสวย สีไหลพัดลามกลับขึ้นไป ว่ายังไง โอ้รองนายกเอ้ย เออ กรรมการอมนกหวีดแล้วจะเอาลูกอะไรก็เอาซะ แต่ยังไม่มีแรงเป่า หากำลังเป่าอยู่ ตั้งขึ้นมาพระรามยี่สิบคะแนนจากหมายเลขสอง ตั้งไปเอาดุกเอาลูกอะไรดุกเอาลูกอะไรดุกเอาลูกอะไรสีไหลดิ
ในส่วนของรุ่นจิ๋วฟันน้ำนมนะคะ
ตั้งแปรขึ้นมา
รางวัลชนะเลิศนะคะ
อ่าน
และรองชนะเลิศอันดับหนึ่งอันดับสองนะคะก็จะได้ในส่วนของถ้วยรางวัล
เออซ้ายไปซ้าย ระวัง หมดเวลาแล้วนะ
ใช่
ขอเกินทำคะแนนไม่ได้
ในส่วนของรางวัลรองชนะเลิศอันดับสามและอันดับสี่ก็จะได้ในส่วนของเงินรางวัลพร้อม